สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับศึกชิงจ่าฝูงกำลังเข้มข้นสุดๆนะทีมปืนใหญ่ Arsenal ของเราเนี่ยก็มีคิวเปิดบ้านต้อนรับทีมน้องใหม่หน้าเก่าอย่าง Southampton ซึ่งผลงานในฤดูกาลนี้ก็แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับผมโดยทีมปืนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะอยู่กลุ่มหัวตารางส่วนทีมนักบุญ Southampton เนี่ยก็ยังไม่ชนะใครนะครับผมจมอยู่อันดับท้ายตารางโดยเกมนี้นะครับจะเตะกันในวันเสาร์ที่5ตุลาคมเวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยผู้ตัดสินในเกมนี้จะเป็นโทนี่แฮริงตันส่วนช่องทางในการรับชมนะครับทางช่อง 2 Premier Football HD 3 ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันก่อนเกมสักหน่อยหนึ่งนะ โดยเจ้าบ้าน Arsenal นะครับกำลังมั่นใจสุดๆนะเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านอัดปารีสแซงต์แชร์กแมงไปแบบไม่ยากเย็นนัก2-0นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะที่เกมลีกนะครับพวกเขาก็ต้องหืดจับพอสมควรนะในการไล่แซงเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์4-2 ตอนนี้อยู่อันดับที่3ของตารางมี14คะแนนนะตามหลังจ่าฝูงเพียง1คะแนนเท่านั้น ฝั่งทีมเยือน Southampton นะครับผลงานย่ำแย่โดยเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปโดนบอร์นมัธอัดกลับมา3-1เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเป็น1ใน5ทีมที่ยังไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับเป็นการเสมอไป1แพ้ไปถึง5นะครับตอนนี้รั้งอันดับที่19ของตารางมีแต้มเท่ากับวูฟแฮมตันนะทีมบ๊วยแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียนั้นดีกว่า โดยผลงาน5นัดหลังสุดที่พบกันของทั้ง2ทีมนะครับกลายเป็นว่า Arsenal ไม่ได้เหนือกว่าเลยซะทีเดียวนะฮะเป็นการชนะไป2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับซึ่ง3นัดหลังสุดเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะ แล้วก็ถ้าจำกันได้นะนัดที่เจอกันเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เสมอ3-3น่ะก็โดนเบลคอร์ดยิงด้วยนะตอนนั้นก็ยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็นัดนั้นน่ะมีส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ทีมเราเป๋ จนพลาดแชมป์ไปนะก็โดนแซวทีมเฝ้าถ้วยมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับก็เป็นปีแรกที่เราเรียกได้ว่าขึ้นมาลุ้นแชมป์เต็มตัวนะในปีนั้น ทีนี้เรามาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้าน Arsenal ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็จะยังไม่มีชื่อของมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซิเชนโกคีแลนเทนี่นะครับผมที่ยังมีอาการบาดเจ็บในขณะที่ยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็เบนไวท์เนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็ยังต้องลุ้นก่อนนะครับว่าจะกลับมาร่วมทีมได้หรือไม่ โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้าน Arsenal จะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเนี่ยจะใช้เป็นดาวิดลายานะกองหลัง4คนก็คู่เซนเตอร์เป็นคู่เก่งของเรานะครับผมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสแบ็คขวาเนี่ยกรณีถ้ายูเลียนทิมเบอร์หายเจ็บไม่ทันนะอาจจะโยกคาราฟิโอลี่มาก่อนนะครับผมส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยก็เป็นคิวิออในส่วนของกองกลาง4ตัวนะครับคู่กลางก็นำทัพมาโดยดีแคนไลท์ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นปาเตนะครับยืน1ไปก่อน ส่วน อาจจะมีการสอดแทรกจากเมริโน่นะครับผมซึ่งหายเจ็บมาแล้วแล้วก็นัดที่แล้วก็ได้ลงมาประมาณ20นาทีเนาะ นะครับผมในส่วนของปีกขวาเนี่ยก็เป็นบุคโยซาก้าปีกซ้ายเนี่ยก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ส่วนแนวรุก2ตัวเนี่ยก็เป็นเลโดทอสซากับคายฮาแวตนะครับผมที่สร้างสถิตินะยิงมา6นัดติดในบ้านนะครับผมซึ่งก็มีโอกาสนะในนัดนี้ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมของรัสเซลมาตินเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานกาเบรียลบาซูนูแล้วก็คามาดีนซูเลมาน่านะครับผมในเกมนี้แน่นอนแล้วเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บส่วนในรายของวิลลี่สมอลโบเนี่ยก็ยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนที่จะเริ่มเกมอีกครั้ง โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้สำหรับทีมเยือน Southampton นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นอารอนแรมเดลนะครับก็ได้กลับมาเยือนถิ่นเก่านะกองหลัง 4 คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นยานเบเนเล็กจับคู่กับเทเลอร์ฮาวูดเบลลิสนะครับผมในส่วนของแบ็คขวาเนี่ยก็เป็นแบ็คขวาชาวญี่ปุ่นนะอย่างยูกินาริซุงงาวาระนะครับแบ็คซ้ายก็เป็นชาลีเทเลอร์ในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับนะครับผม2ตัวเป็นเลสลี่อูโกชุกวูจับคู่กับฟิลดาวแนวรุกนะครับผมก็จะเป็นมาเซอุสเฟอร์นันเดสแม็กเวลแล้วก็ไลอันเฟเซอร์ส่วนหน้าเป้าจะเป็นไทเลอร์ดับลิงนะก็ไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวแสบอยู่นะครับผมคาดการเกมนะครับสำหรับวันเสาร์เนี้ย Arsenal ก็มีคิวเฝ้ารังเป็นเกมที่4ติดต่อกันนะโดยตอนเนี้ยปืนใหญ่เราก็กำลังมั่นใจสุดขีดนะครับผมผลงานระยะหลังก็เอาชนะคู่แข่งมาได้3เกมติดต่อกันแล้วในส่วนของทีมเยือนนะผลงานก็ออกทะเลสุดๆนะครับผมยังไม่ชนะใครเลยตั้งแต่เปิดลีกมาแถมรูปเกมก็ยังหาจุดเด่นไม่ได้นะจนตำแหน่งของรัสเซลมาตินเนี่ยเริ่มไม่มีความแน่นอนแล้วรูปเกมนะครับคาดว่าเจ้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็พับสนามบุกเข้าใส่อย่างเต็มสูบนะครับผมส่วนทีมเยือนเนี่ยก็คงจะมาแพ็คแดนกลางแล้วก็รออาศัยความผิดพลาดในการเล่นเกมสวนกลับแต่ดูแล้วเนี่ยก็คงจะต้านทานได้ยากนะครับผมจากฟอร์มการเล่นจากผลงานในปัจจุบันนะครับ Arsenal เนี่ยก็น่าจะคว้า3คะแนนในบ้านได้อย่างไม่ยากเย็นก่อนจะพักเบรกทีมชาตินะครับผมแต่กลัวอย่างหนึ่งนะครับผมกลัวว่าแรมเดลเนี่ยจะมาโชว์ฟอร์มเซฟเหมือนเจ้าเฮอร์มันเซนในนัดที่แล้วที่ผ่านมาแต่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะยากเกินความสามารถของ Arsenal เรานะคิดว่าเกมนี้นะครับสกอร์น่าจะจบที่3-0นะครับหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับลองมาทายสกอร์เล่นๆกันโดยพรีเมียร์ลีกนะครับได้ประกาศ 5 รายชื่อผู้จัดการทีมที่เข้าชิงรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนออกมาแล้วโดยอาร์เน่สล็อตนะครับที่พาลิเวอร์พูลพังงาดหลังจากฝูงอยู่ในเวลาเนี้ยก็เป็นตัวเต็งนะลงเล่นไป4นัดเนี่ยก็ชนะไป3แพ้ไป1ส่วนอีก4คนนะครับผมก็มีอาร์เตต้าของเรานะครับชนะไป2เสมอไป1แล้วก็อูไนเอเมรี่นะของแอสตันวิลล่านะครับชนะ2เสมอ1เอนโซมาเลสกานะครับของเชลซีชนะ3เสมอ1แล้วก็มาโกซิลวาของฟูลแลมนะครับชนะ2เสมอ1ขณะเดียวกันนะครับพรีเมียร์ลีกก็ประกาศรายชื่อ8นักเตะเข้าชิงยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนออกมาแล้วเช่นกันนะครับก็มีฮาวิบานของนิวคาสเซิลลุยดิอาร์ตของลิเวอร์พูลแล้วก็กาเบรียลมากันเยสพี่แขของเรานะครับไลอันกาเฟนแบกของลิเวอร์พูลลาอูคิมิเนสของฟูลแลมเดวายแม็กนิลของเอเวอร์ตันโคพาลเมอร์ของเชลซีแล้วก็โอลิวัตกินของแอสตันวิลล่านะครับทั้งนี้นะครับสามารถเข้ามาโหวตเลือกกุนซือยอดเยี่ยมแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมจนถึงวันจันทร์ที่7ตุลาคมก่อนจะประกาศผลในวันศุกร์ที่11ตุลาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนะครับเหมือนเช่นเคยก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ